มันก็จะประมาณนี้ ดูคลื่นสิพี่น้องโอ้ย โลกโลกเท้าเรื่น มันอื่นขึ้นไง ผมยับมัน
มาแล้วครับโอ้สเตลล่าเปิดซิงเลยครับ
หัวเรือตีไปเลยครับ
พี่ต้องตีได้พี่ผมทวงให้ มาแล้วครับตัวแรกครับ
จันนาครับจันนา
รอบเทล่าครับ โอ้ยนี่นะ
ว้าว
ตัวไม่
สี่รู้ได้ ว้าว
ตัวแรกครับตัวแรกครับ
ข้องข้องเมียข้องครั้งเสมอไอ้น้อง
มาไต่เลยแล้วเฉือนนั้น บ้าเลย ใส่กัน ใส่กันโอ้ เจอเจ๊ละ อะไรอะไรอะไร
บอกแล้วข้องเมียข้องดีไอ้น้อง เก็บโต้
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งใหญ่ใหญ่
จอนจอนจอน
เฮ้ยขาด
โอ้ ยของดีของ
เฮ้ย
ใหญ่ใหญ่กันนั้น
แย่
โอ้โห ธรรมดา ไม่ธรรมดา
ร้อยนะไม่มีร้อยนะ พี่เดียกี่ตัวแล้ววะสามมันเยอะ
มีพี่งัดด้วยหรือเปล่าอ่ะ
ปิดฟ้ากันนะ
ดีแล้วอ่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณครับ
หนาวลมเดือนตุลา มันเหงาใจบ่มีไผสนข้ามไปเดือนธันวา
ดีว่ะลูกบ่าว
คิดฮอดเจ้าตาหนุ่มหน้ามนหนาวที่ใจบ่เท่าใดหนาวที่ใจมันเกินทนน้องหน้ามนต้องเห็นใจผู้ชายสไตล์ดอกสองจอนหนาวลมเดือนตุลา
เอาถือถือ ปักไว้ก่อนเลยจากนั้น
มันเหงาใจบ่มีไผสนข้ามไปเดือนธันวาคิดฮอดเจ้าตาหนุ่มหน้ามนหนาวที่ใจบ่เท่าใดหนาวที่ใจมันเกิน
นี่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 โชว์หน่อยเพราะกล้องย้ายไม่ได้หลวง ผลงานลอเดีย
เอ้ ย
ใจผู้ชายสไตล์ดอกสองจอน
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย ของผมก็กัด จ่าน้องไม่ติด
เห็นไหมปะปุ๊บบับ
เราลำให้เรารอบลำพี่
ปะปุ๊บบับปุ๊บบับปุ๊บบับขอแซงขอแซงขอขอแซงก่อน
อ่ะปึ๊ด
ของผมอยู่
โอ้ยังอยู่เลยเห็นไหม
ฝูงพี่ตีเลยตีเลยครับฝูง รอบลำครับรอบลำโอ้ ลูกช่อนครับลูกช่อนลูกช่อนนา
โอ้ ซอย ซอย
ตีเกียว
มันจะพันกันไหม
ไม่พี่ตีเลยครับไม่เป็นไร มันมันตีไปเลยพี่ ไม่เป็นหรอก เกี่ยวอยู่ไหนวะ
นี่นี่นี่ด้านหลังเลยด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
ถ้าผมไปถ้าผมเดินไปนู่นก็เกี่ยวกับคันนี้
รับกันรับกัน
ข้องปีไม่ขึ้นดีเหรอ
ไม่พี่ไหม
ตื่นร้อยจัด ดูแอคคันครับดูแอคคัน
อย่า ความความยาวเท่าไหร่เจ็ดฟุตเท่าไหร่
อันนี้ น่าจะเจ็ดสองพี่
แม่นขนาดไหนอ่ะเราตามใจเธอดูอ่ะ
มันเป็นรุ่น รุ่นใหม่ที่เพิ่งออกเลย
ไอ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 ซีไหมหรือว่าไม่ใช่
อ่ะ มันชื่ออะไรอ่ะนั่นนั่นนะ
แล้วรอบ แล้วรอบ
โอ้เยเดอร์ มันเพิ่งรู้สึกรู้สาแล้ว เพราะมันกินใกล้ๆเลย มาเลย ว่า โอ้ย
ไอ้พี่ต้องไม่ได้ใหญ่ยิ่งเป็นเลยรอบนี้ทีเดียว
ไม่มันเพิ่งมาเปลี่ยนเมื่อกี้แล้วมีเผลอหลับไปได้ยินเสียงรอบเราเลยตื่นมาไง
ไม่ เออนี่ตัวนี้
ไม่ว่าจะลองเหยื่อฟักตอนแรก
นี่อย่าปักพี่
ยังไม่ทันได้ลากกันนี่แค่ลอย
หมายนี้ใหญ่สุดที่เคยได้
มา
เคยได้
มาแล้วมาแล้วพี่เดียวมาแล้ว โอ้ยเจ็บนอนได้เรือ อู้ไม่เล็กนะครับ เยดู
โอ้ แข่งมา
มาครับพามาดูครับเมื่อกี้ นี่ สามหรือสี่วะสี่ใช่ไหมเมื่อกี้ ผมสองปีเดียหนึ่งปีหนึ่ง
เออเออ
สี่ สี่ตัวเลยครับเมื่อกี้ รอบลำ หย่อนลงไปแดกอีกครับตัวนี้
โค้ดให้คาถาเมื่อกี้
สุดจัด น้องโอ๊ตเยี่ยว ของใครใหญ่กว่าของผมใหญ่กว่าพี่เดียบ้านอยู่เบอร์ นั่นนั่นนั่นอยู่ข้างมันเลยนั่น เออไม่ต้องชี้นี่มานี่
พี่ต้องอย่าลากตัดสายผม ผมอย่าลากตัดสายผม
มาแล้วก็มาแล้ว ไซส์เท่าๆกับตัวนี้เลยเมื่อกี้ ที่ว่าตามอยู่ สุดจัดครับสุดจัด ห้าครับห้า
คงพาแกจะไปดำน้ำหน่อยนะ
ผลงานวันนี้ครับ
ดำน้ำคอดอลฟิน
แต่ให้ปัตให้ปัตตานีให้ฟานาเลสเตรียมพร้อมติดชาวบอไม่รู้เตรียมพร้อมเพื่ออะไร
สุดยอด คลื่นใหญ่ๆ